วันนี้มาเก็บลูกหม่อนค่ะ มาเก็บลูกหม่อน สวยมาก สุกเต็มต้นแล้วกำลังแดงก็มีค่ะ ว้าย นี่ไงแกมาเก็บ ตรงนั้นน่ะ มันสุก เก็บมาให้หน่อยดิ
ไหน
ตรงนั้น
นี่เหรอ
เออ
ไอ้ฉันจะดูกิ่งมันก่อนนะ
ไม่มีหรอกฉันดูหมดแล้ว
เหรอผ่านสายตาแกมาแล้ว
อ่ะตรงนั้นฉันไม่ได้ดู เนี่ยค่ะ สวย เก็บไปทำแยมค่ะ แยมลูกหม่อนสีม่วง เนี่ยค่ะ ผลออกดกเยอะมาก นี่เต็มเลย มีต้นหวานต้นเปรี้ยวนะคะ บางต้นก็หวานเจี๊ยบ บางต้นก็เปรี้ยวปี๊ด
เปรี้ยวปี๊ดเลย
ธรรมชาติค่ะ ไม่ได้ใส่ปุ๋ย ไม่ได้ใส่ยาฆ่าสัตว์ จะมีหนอนหน่อยๆนะคะ จะมีตัวหนอนด้วยค่ะ
บอกเลยว่าหนอนอะ
มีตัวหนอนด้วย